สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาถามนะคะ พลังงาน ถามจักรวาล ถามนางฟ้าทูตเทวดาสวรรค์อะไรของคุณเบื้องบนนะคะ ทุกสิ่งอย่างที่คุณศรัทธานับถือที่เหนือกว่าธรรมชาติใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ใช่ผีสางนะ บอกไว้เลยอ่ะจะพูดถึงในสิ่งนี้นะคะ เราก็จะใช้ไพ่อยู่สามสำรับนะคะ ก็จะมาดูพลังงานของคนที่มาเจอคลิปนี้ก่อนเนาะ อันดับแรกนะคะ ขอดูพลังงาน คือไพ่นี้นานๆใช้ทีนะคะ บางครั้งอาจจะลืมคำศัพท์นะ ต่อให้ได้ภาษาอังกฤษก็เถอะ บางครั้งก็อาจตีความหมายผิดอย่างเงี้ย ก็เลยอาจจะใช้ translate ในบางคำศัพท์เท่านั้นนะคะ แล้วก็จะตีความหมายให้ฟังได้เหมือนเดิมแน่นอนนะคะ อ่ะ โอเคมา พลังงานของ อ่ะ พลังงานของคนที่มาดูคลิปนี้นะคะ หนึ่งเลยเป็นพลังงาน The World เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ เอาให้เสร็จสิ้นก่อน Envy Healing Healer of the Age นะคะ คนที่มาดูคลิปนี้มาเจอคลิปนี้บอกเลยค่ะว่า เป็นพลังงานที่มีทั้งดีและไม่ดีในตัวเองอ้าวทำไมพูดแบบนั้นล่ะคะเธอจะว่าฉันไม่ดีเหรอ ฟังนะคะ พลังงานนี้เป็น The World Envy และ Healer ในเวลาเดียวกัน พลังงานของคุณมีความเป็นหยินหยาง ถึงมันไม่มีไพ่หยินหยางนะคะ สีดำ สีขาว พลังงานของคุณมีความเป็นหยินหยางตรงที่ว่า รู้ผิดชอบชั่วดีนะคะ รู้ว่าตัวเองมีด้านมืดอะไร รู้ว่าตัวเองมีด้านสว่างอะไรนะคะ ด้านมืดถ้าไม่ขจัดมันออกไปเนี่ย มันก็ถูกกลบได้ง่ายนะคะ แต่ถ้าด้านมืดถูกขจัด ด้านสว่างเนี่ย ถือว่าเป็น เป็นสีแก่ตัวเองนะคะ และคนที่มาฟังคลิปนี้นะคะ มีแนวโน้มนะคะ เป็นนักอ่านไพ่ เป็นพ่อหมอแม่หมอ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็นบุคคลที่เป็นกู้ภัยนะคะ จิตอาสา หรือบุคคลที่เกี่ยวกับบำบัดได้นะคะ บำบัดกาย บำบัดจิตใจ พลังงานต่างๆ เป็นบุคคลที่เชื่อในเรื่องของเอ่อสิ่งที่เหนือธรรมชาตินะคะบางคนอาจจะเชื่อในทั้งสองอย่าง สิ่งลี้ลับได้ หลายๆโลกมิติได้นะคะ เชื่อในสิ่งที่คนส่วนน้อยเขาตื่นรู้ได้ หรือกำลังอยู่ในกระบวนการของคนที่ถูกกระเทาะได้ หรือเป็นบุคคลที่ค่อนข้างมองว่าตัวเองเนี่ยจะไปศาสตร์ขาวแล้วนะคะ ศาสตร์ขาวในที่นี้สำหรับครูคือความสว่าง แสงสว่างนะคะ เป็นจำพวก healer นะคะ นักบำบัดนักเยียวยานี่ได้หมดเลย อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับ healer หรือว่าเป็น light worker นะคะ เป็นบุคคลที่มาโปรดค่ะนะคะ ซึ่งพลังงานที่บอกว่า เอ๊ะ ทำไมมีทั้งดีและไม่ดีในตัวเอง เพราะว่าคุณรู้ตัวเอง คุณรู้อยู่แก่ใจว่าคุณเป็นคนยังไงนะคะ หลายคนเนาะก็จะมีทั้งดีและไม่ดี คนเรามันมีข้อดีข้อเสียนะคะ ต่อให้คุณเป็นคนที่อ่ะมองว่าตัวเองเป็น light worker มองว่าตัวเองเป็นระดับจิตวิญญาณแค่ไหนก็ตาม มันจะมีลึกๆส่วนลึกๆที่เรารู้นะคะ ซึ่งสามารถขจัดได้และคุณกำลังอยู่ในกระบวนการนั้น หรือกำลังที่อยากให้สิ่งนี้น่ะมันหายไปจากตัวคุณนะคะ ถามว่าดีไหม เป็นสิ่งที่ดี อีกอย่างหนึ่งเห็นไหมโลกมันมีทั้งด้านมืดและด้านสว่างเนี่ย มันเป็นพลังงานของคนที่เข้ามาดูชัดเจนมากนะคะ กำลังศึกษาเรียนรู้หลายๆอย่าง The World นะคะ อยากเข้าไปอยู่ในอีกโลกโลกหนึ่งที่มันแบบเบิกเนตรนะคะ หรือว่าตาสว่างได้ อะไรก็ได้นะ มันไม่ได้เชิงอย่างใดอย่างหนึ่งในบนโลกเราใบนี้นะคะ มันหลายอย่างจริงๆ ทั่วทุกมุมโลก หรือว่าแม้กระทั่งโลกอื่นๆ หมายถึงโลกหลายมิติในอนาคต หรือว่าแม้กระทั่งปัจจุบัน อย่างที่ว่าไปปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ผู้คนตื่นรู้มากขึ้น คำว่าตื่นรู้ในที่นี้คือการ awakening ใช่ไหมคะ awakening ในที่นี้ก็คือการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณได้นะคะ แม้กระทั่งเออยังไม่ได้แบบอยู่ในระดับที่เยอะ มันก็จะมีการกระเทาะออกไปเรื่อยๆในตัวคุณ ดังนั้น envy ในที่นี้ภาษาอังกฤษแปลว่าอิจฉา ความริษยา ความอิจฉาเนาะ เป็นการเปรียบเทียบ ถ้าเรามองในเชิงลบนะคะ เราก็จะมองว่า อืม เรามีพลังงานขี้อิจฉา แต่ก็ต้องมองอีกมุมหนึ่งว่าเราจะทำยังไงไม่ให้เกิดความรู้สึกนี้กับตัวเองและกับผู้อื่น ก็คือไม่ทำร้ายตัวเองและไม่ทำร้ายผู้อื่นในเวลาเดียวกันด้วยนะคะ ไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนขี้อิจฉานะ แต่พลังงานตามหน้าไพ่มันเปิดมา ดังนั้นคนที่อ่านไพ่ก็จะไม่ได้แบบว่า เอ่อ อ่านให้คุณรู้สึกสบายใจเกินไป ที่แบบว่า เฮ้ย อ่านให้มันดีๆหน่อยสิ แต่พลังงานตามไพ่ค่ะ envy คืออิจฉาเนาะ แต่พลังงาน healer ของคุณน่ะ มันจะถูกเปิดแล้วไง ก็ congratulation ล่วงหน้านะคะ ซึ่งเป็นพลังงานค่อนข้างดีค่ะ เป็นการ journey เป็นการ beginning ที่ค่อนข้างเป็นทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น ขอให้ทำต่อไป หรือว่าอยู่ในสายนี้นะคะ ที่อยากจะรู้ว่าตัวเองเป็นอย่างไร ก็เดินทางกับมันค่ะ อ่ะ ขอไว้ขอบๆก่อนแล้วกัน เพราะว่าจะดูไว้กับแก้ม <laughs> ดู เรา เราพูดคำนี้ไม่ได้หมายว่าเราเป็นคนแบบนั้นนะ หมายถึงแบบ เออ มันคิดอะไรได้ก็จะพูด อ่ะ เราดูพลังงานแล้วนะคะ แล้วก็เรามาดูอื่นๆกันเลยว่า มีอะไรที่จักรวาลมีไพ่ไหน หรือว่า เออ พลังงานเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะคะ ทูตอะไรต่างๆในที่ว่ามาเนี่ย เขาอยากบอกอะไรแบบเบื้องบนอยากบอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทั้งนี้เราจะใช้ไพ่ไม่กี่สำรับ เพราะว่าเราเองก็เลือกไพ่นะ ต่อให้ไพ่ดีมากๆ แต่เอามันไม่เหมาะกับเรา เราก็จะไม่เอา <laughs> อ่ะ หรือว่าต่อให้ไพ่แบบ อันนี้มันไม่ถูกใจคนฟังคนดูไม่ชอบ เราก็ เราก็จะเอาบางทีมันก็ไม่รู้เนาะ มันแล้วแต่ว่าเราถูกจริตอะไร A new romantic circle begins นะคะ A new romantic นะคะ Circle begins ตอนนี้บางคนนะคะเพิ่ง move on หรือว่าอยู่ในกระบวนการที่ fade ออกมาจากใครสักคนหนึ่งแล้วนะคะ และตอนนี้จะเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เนื่องจากคุณได้เริ่มต้นกับตัวเองตรงที่ว่าเออพลังงานเนี้ยมันมันดีอะเนาะเริ่มต้นกับตัวเองแบบนี้นะ เป็น healer นะคะ แล้วมันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างได้เกิดขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่กับใครไม่รู้นะ แต่อะไรที่คุณได้ทำลงไปอะไรที่คุณคาดหวังไว้อะความยุติธรรมจักรวาล สิ่งต่างๆ สิ่งที่เหนือธรรมชาติ สิ่งที่เราได้ manifest หรือว่าสิ่งอะไรก็ได้ก็ได้นะคะ เราเรียกร้องออกไปอะมันสะท้อนกลับมาแน่นอน มีตาชั่งด้วยนะคะ สิ่งที่คุณต้องการอะไรที่มันเริ่มต้นใหม่แล้วมันดีอะมันจะสะท้อนกลับมา เขาบอกว่าโรแมนติกเปรียบเทียบในเชิงของความรักได้นะคะ คนรัก คนที่เราเนี่ย โอเค ต่อให้เขาเป็นคนใหม่คนเก่าก็ตามเนาะ คนที่เราไม่ได้คาดหวังว่าจะเอาแบบนั้นอะแต่เราคาดหวังว่าคนที่ศีลเสมอกับเราอะเหมาะสมกับเราที่สุดนะคะกำลังเดินทางแล้ว อยู่ในกระบวนการกำลังเดินทาง หรืออยู่ในกระบวนการที่ตัวเขาเนี่ยก็เปลี่ยนถ่ายบางสิ่งบางอย่างเหมือนที่ตัวเราเป็นนะคะกำลังจะเกิดขึ้นและได้เจอกับสิ่งใหม่นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดี อ่ะ ดูเพิ่ม Be bold and make the first move นะคะ แป๊บหนึ่งนะคำนี้ บางครั้งเนี่ยมันก็คำง่ายๆแหละ แต่เราก็แบบนะ อืม โอเค ที่คุณ move มาจากคนนั้นอะนะจำได้ไหมที่บอกว่ามีการ move on จากคนเก่าอะไรเงี้ย เป็นการตัดสินใจที่ถูกนะ ต่อให้ตอนนี้ เออ จริงด้วยเหมือนเราจะ move on จากใครสักคนหรือว่าจะ move จากบางสิ่งบางอย่าง ความรักอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นผลดีแล้วที่เรา move ออกมาเพื่ออะไรคะ เพื่อเรียนรู้เพื่ออยู่กับตัวเองให้มากขึ้นนะคะ เขาบอกว่า be bold จากที่เราบอกว่าอ่ากล้า move on กล้าได้กล้าเสียกล้าแบบว่า เออโอเค ฉันเดินหน้าแล้วนะ ไม่เอากับคนนี้แล้วนะ ไม่อะไรกับคนนี้นะ แต่ฉันไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธเธอนะ ฉันยังรักเธอเหมือนเดิมนะ แต่ฉันต้องเดินทางของฉัน ฉันมีเส้นทางของฉันอะไรแบบนี้ที่คุณคิดอะเนาะ เออเป็นสิ่งที่ตัดสินใจได้ดี และยุติธรรมกับตัวเอง เพราะว่าอะไร คุณเรียกร้องอะไรออกไปอะจักรวาลหรือว่าสิ่งที่คุณ manifest อะเขาได้สะท้อนกลับมาว่า เฮ้ย คุณคิดถูกต้องแล้ว คุณตัดสินใจถูกแล้ว เป็น first move ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะ เป็น first move ที่สำคัญอย่างหนึ่ง จากที่มันไม่ได้สว่างไสวมากมาย ต่อไปเนี้ย มันจะเริ่มแบบมีแสงสว่างมากขึ้นในตัวเราเอง จากคนที่เอ่อเรียกได้ว่าไม่ใช่มนุษย์หิวแสงหรือว่าเข้าหาแสง แต่ว่าแสงนั้นจะนำทางมาหาเราเอง สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ค่ะเขาบอกว่า คุณดีมากพอที่ที่ต้องการอะไรแล้วทุกสิ่งอย่างจะสะท้อนกลับมา คุณดีมากพอ คุณคุณพลังงานบวกคุณเนี่ยจะมากกว่าพลังงานลบตรงเห็นไหม Envy กับ Healer of the Age เนาะพลังงานบวกของคุณเนี่ยจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ พลังงานจักระจักระอ่า heart จักระนะคะอืมจะดีมากยิ่งขึ้น คุณรักตัวเองมากยิ่งขึ้น คุณมอบความรักให้กับคนอื่น คุณสามารถมีความรักที่ไร้เงื่อนไขได้ ต่อให้ตอนนี้คุณทำไม่ได้ หรือกำลังเดินทางอยู่ มีโอกาสที่จะทำได้นะคะ อันนี้ก็ยินดีอีกด้วย เพราะคุณรู้คุณค่าตัวเองแล้ว แล้วคุณก็รู้คุณค่าของคนอื่นด้วยเช่นกัน แม้กระทั่งคนที่ทำให้คุณเจ็บ คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตนี้ทำไมฉันเจอแต่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ คุณจะผ่านจุดนั้นไปได้ด้วยดีนะคะ เหมือนเป็นการให้โอกาสตัวเองแล้วก็แล้วก็การให้โอกาสคนอื่นโดยการที่เราเนี่ยไม่ไปโกรธเกลียดชังใครนะคะเป็นสิ่งที่ดีมากๆอีกอย่างหนึ่งเลย you are good enough นะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ใช่ค่อนข้างสิ คุณเป็นคนที่ดีมากพอแล้วสำหรับตัวคุณเองนะคะ บอกเลยว่าการเดินทางกำลังกำลังดีหรือว่าคนที่กำลัง beginning ในเรื่องของอ่าทางจิตวิญญาณหรือว่าสาย healer หรือว่าสายหรือว่ารู้ตัวเองแล้วว่าเป็น light worker ก็ตามนะคะ ถือว่าเป็นเส้นทางที่สว่าง เออเราเราชอบพลังงานนี้นะ เหมือนเหมือนข้างนึงขนจะลุกนิดนึง อืมแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เอาใหม่อีกรอบนะ เมื่อกี้อ่ะแบตมันจะหมดค่ะ โอ้ขาดตอน แต่ว่าเราก็พูดถึงในเรื่องของ you are good enough ไปแล้วเนาะ เป็นสัญญาณที่ดีมาก เดี๋ยวเรามาเปิดกันอีกครั้งนะคะว่า เอ๊ะ เขาอยากบอกอะไร เราเชื่อว่าคนที่มาดูคลิปนี้นะคะ เริ่มมีพลังงานที่บวกมากนะคะ แล้วบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าเฮ้ย มันใช่ฉันเลย เฮ้ย เรากำลังอยู่ในกระบวนการนี้ เฮ้ย เป็นสิ่งที่ดี เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ A win-win outcome is is forecast นะคะไอ้เห็นไหมไพ่อันเดียวกันเลยนะคะ อ่ะ เอาแบบภาษาง่ายๆนะ เปลี่ยนจากตรงนี้เข้าไปสู่ตรงนี้ New Moon in Libra แล้วก็ Full Moon in Libra คนที่อยู่แบบ เอ้ยไม่ใช่ขออภัยค่ะ คนที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ เป็นพลังงานที่ปรับเปลี่ยนอะไรได้ไวมาก ปรับเปลี่ยนมูด เปลี่ยนอารมณ์ สถานการณ์ทุกสิ่งอย่างได้ดีมากนะคะ อะไรก็ตามนะคะ ที่คุณคาดหวัง มันจะได้อย่างหวัง ปรารถนา อะไรที่เรารู้สึกว่าเรา manifest ออกไปเหมือนที่พูดไปนะคะ คุ้มค่ามากเลย คุ้มค่ากับสิ่งที่เราได้แบบ ได้ใจเย็นกับมัน ได้กระเทาะกับมัน กระเทาะนะไม่ใช่ทะเลาะนะ กระเทาะในสิ่งที่ ที่เราคาดหวังไว้ว่าฉันจะเป็นแบบนี้ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหลายๆด้าน สำหรับผู้ที่เป็นแม่หมอ พ่อหมออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ บางคนมาถูกทางเลยนะคะ เป็นได้นะคะ สำหรับผู้ที่เป็นนักอ่านไพ่ก็เป็นได้นะคะ ต้องแยกแยะนะ พ่อหมอแม่หมอนักอ่านไพ่นะคะ มันมีข้อแตกต่างกันอยู่ แต่มันไม่ได้มากเนาะ สำหรับเราอย่างเงี้ยเราเป็นนักอ่านไพ่นะคะ คุณจะเห็นมีเซนส์มากยิ่งขึ้น คุณคำว่าจะเห็นก็คือเห็นอนาคตมากขึ้น มองอะไรออก มองทุกอย่างเป็นภาพรวม เอาง่ายๆ มีโอกาสที่จะเข้าถึงมิติที่ห้า อ่า อย่างเช่น ถ้าเปรียบเทียบมิติใช่ไหมคะ มิติที่สามบนโลกเราเนี่ยก็คือของที่จับต้อง จับต้องได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นรูปธรรมแบบ อันเนี้ยจับต้องได้เนี่ย สิ่งของทุกอย่างเลยบนโลกใบนี้ แม้กระทั่งตัวเราเนื้อหนังเราร่างกายเราของทุกอย่างนะคะ คือมิติที่สามบนโลกใบนี้ล้วนทุกอย่างเลยที่เราได้สร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ แต่สิ่งเนี้ยที่คุณจะไปถึงเนี่ย คุณรู้ละ คุณมองเป็นภาพรวมทุกอย่าง จะไปถึงมิติที่สี่ที่ห้า คุณเดินทางนะคะ ใครผ่านมิติที่สี่ได้ง่ายเนี่ย ไปห้าได้เลย มันจะง่ายขึ้น มันเหมือนแบบว่า คนที่มิติที่ห้า เปรียบเทียบก็คือ เรากำลังนั่งดูคนหนึ่งที่อ่านหนังสือเล่มนั้นที่เรามองไปอ่ะ เอ๊ะ งงไหม อธิบายยังไงดี อืม นั่นแหละ มันเหมือนเรามอง แล้วเรารู้ว่าคนนี้อ่านหนังสือเล่มนี้น่ะ เขากำลังคิดอะไรอยู่ เออ มันเป็นอารมณ์แบบนั้นนะคะ แต่ไม่ใช่เชิงว่า เอ้ย ฉันควบคุมทุกสิ่งอย่างได้นะ หมายถึงเรารู้เราเห็น แจ้ง เห็นชัดอะไรแบบนี้มากขึ้นเนาะ แล้วแต่ว่าคนไหนเนี่ยปรับพลังงานตัวเองแบบไหน ยกระดับจิตวิญญาณตัวเองแบบไหนนะคะ ซึ่งคุณเนี่ยสามารถคาดการณ์กับสิ่งนั้นได้ว่า เอ๊ะ มันจะออกมายังไง เหมือนเรา predict ไว้อะค่ะ เรารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ต่อให้เราไม่ได้ predict แต่เรารับรู้จาก sense ว่า เออ มันเกิดนี่ขึ้นแน่นอน ฉันรับรู้ได้ ฉันเห็นตัวเองว่าฉันจะไปจุดไหน ซึ่งบอกไว้เลยว่าคนที่มาสายถ้าเป็นสาย healer หรือว่าสายจิตอาสาช่วยสังคมโลกนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากที่ได้เห็นคลิปนี้ที่ตัดสินใจถูกแล้วนะคะ แต่สำหรับบางคนก็ไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้ ฉันชอบเฉยๆ ฉันไม่อยากอะไรมากกับสังคม ก็ไม่ได้ว่ากัน มันไม่มีผิดมีถูกนะคะ การใช้ชีวิตไม่มีมีผิดมีผิดมีถูกเนาะ เพียงแต่ว่าใช้ยังไงให้ไม่เดือดร้อนใครแค่นั้นแหละ อืม มาอีกใบ Hold your vision นะคะ เนี่ย คุณอยากเป็นบุคคลหนึ่งที่มีแสงสว่าง หรือเป็นแสงสว่างนำทางให้ใครหลายๆคนนะคะ Hold your vision ก็คือ <sighs> ก็คือยึดมั่นในวิสัยทัศน์ของเรา อ่ะ อันนี้คือคำแปลง่าย อะไรที่เราคาดหวังคิดไว้ทำไว้และมองมันไว้อะ ให้เรายึดมั่นในอุดมการณ์นั้นๆ เอ้ย ไม่ใช่อุดมการณ์ ให้เรายึดมั่นในวิสัยทัศน์นั้นๆของเรา มันก็เปรียบ เปรียบกันได้หมดเนาะ อุดมการณ์วิสัยทัศน์ที่แบบว่าเรา เรา ตัวเราหมายถึงตัวเรานะคะ อืม นั่นแหละ ให้คุณผ่านพ้นไปด้วยดีในสิ่งที่อยากจะทำมันนะคะ เนี่ย คือสิ่งที่ เขาบอกมาว่า หนึ่งเลย คุณเดินทางมาถูกแล้ว นะคะ เซนส์เนี่ยคุณเริ่มถูกเปิดใช้งานได้ดีนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเซนส์จะอันนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็จะมี ถ้าพูดถึงทั่วๆไปอะ เซนส์คนเรามันสามารถที่จะ ผิดพลาดได้นะคะ แต่ว่าหมายถึงภาพรวมก็คือว่าเซนส์ของคุณจะเปิดมากขึ้นนะคะ Work through your fears นะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตาม ณ ตอนนี้ คุณมีความกลัวบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอยู่ ไม่เป็นไรค่ะ ทำงานกับความกลัวไปเลย เผชิญกับมันไปเลยนะคะ เคยถามกับตัวเอง แม้กระทั่งบอกกับตัวเองแล้วว่าคน คนที่เรารู้จักอะ เรา เอ่อ ครูชอบพูดคำว่า การทำงานกับความกลัว หรือว่าทำงานด้วยความกลัวน่ะ มันยากลำบากมากที่จะก้าวผ่านไปมันไปได้ แต่เรารู้นะบางทีมันกลัวเนาะ เออ แต่สุดท้ายเราก็ต้องรู้ดีอยู่แล้วว่า เออ ยังไงมันก็ต้องผ่านไปอะ เนี่ย work through your fears นะคะ ทำงานผ่านกับความกลัวไปเลย ทะลุมันไปเลยค่ะ อ่ะ สมมุติว่ามันมีไฟอยู่ข้างหน้า แล้วมัน แล้วมันมีน้ำ แต่เราว่ายน้ำไม่เป็น แล้วสุดท้ายเราก็ต้องข้ามอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ ให้เลือกจะเอาวิธีไหน อืม วิ่งลุยไฟไปเลย นี่คือการ อ่า ผ่านความกลัว การเปรียบเทียบคือน่ากลัวไหม <laughs> คือนึกอะไรได้ก็จะพูดค่ะ สุมาอภัย นะ โอเค อืม เดี๋ยวเราไปดู อื่นๆกันเลยเนาะ ว่าจะอย่างไรด้วยความที่ เอ๊ะ เปิดไพ่ใบแรกเนี่ย ความรักก็ขึ้นมาเลยเนี่ย เปิดไพ่ใบแรกความรักก็ขึ้นมา เรามาดูซิว่า มันจะยังไง เพราะว่าช่องนี้ก็ยังมีความรักนะคะ ที่อยากจะเปิดให้เต็มที่ให้สนุกนะ Trust ความสัมพันธ์หรือว่าอนาคตหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ อืม มันมีโอกาสที่ จะทำให้ดีนะคะ หมายถึง คนที่มีคนรักคู่รักอะไรแบบนี้นะคะ จะประสบความสำเร็จในความรักได้ คุณจะเจอคนของตัวเองแล้วนะคะ หรือต่อให้เจออยู่ก็คือคนคนนี้ก็ไว้ใจได้นะ เพราะว่าอะไร Heart to heart conversation คุณสามารถมีรักเงื่อนไขได้กับคนนี้ เพราะว่าคุณรักตัวเองคุณใช้ใจจำได้ไหมที่เราพูดคำว่าที่ครูพูดคำว่าจักระ heart จักระ heart to heart conversation อันนี้เป็นการเชื่อมโยงนะคะ แกดแพทค่ะ ตอนสอบก็ได้เยอะอยู่สมัยนั้นน่ะ แค่นั้นแหละ <laughs> ก็แค่ครั้งนั้นแหละ <laughs> Forgive and learning นะคะ การเรียนรู้นะ Give your relationship a chance อืม คุณ move on จากคนนี้ใช่ไหม คุณจะได้ให้อภัยด้วยการเรียนรู้มากขึ้นและ เอ่อ ต่อให้คุณจะไปต่อหรือไม่ไปต่ออีกเรื่องหนึ่ง แต่มันมีโอกาสที่คุณจะให้อภัยกับคนเดิมๆนะ เพราะว่าอะไร คุณรักแบบไร้เงื่อนไข ซึ่งพลังงานของคุณเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยไปเป็นเหมือนคุณ อ่า คุณเป็นยังไง พลังงานเขาเนี่ยจะถูกยกขึ้นมาด้วย เป็นสิ่งที่ดีไหม สิ่งที่ดีไหมคะ อ่ะ ถ้าสมมติว่า อ่า ตอนนี้เราอยู่ในกระบวนการที่แบบ เฮ้ย ฉันจะไปศาสตร์นี้ ฉันจะไปสายนี้ หิวแล้วนะเนี่ย ต่อให้เขากับคุณยังไม่ได้แบบว่าเสมอกันณเวลานี้ แต่อย่างน้อยอ่ะ เป็นการยกให้เขาเนี่ยได้ขึ้นมา เนาะ ไม่ได้หมายความว่าเขาอยู่อะไร หมายถึงแบบการชั่งน้ำหนักไม่ใช่ว่าเราเหนือเขาต่ำไม่ใช่นะ หมายถึงบางอย่างศีลยังไม่เสมอกันนะคะ อืม หมายถึงบางอย่างนะ ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ดีนะ คำว่าศีลไม่เสมอก็คือการยกระดับบางสิ่งบางอย่างมันไม่เท่ากัน มันจะทำให้เขาเนี่ยได้ขยับขึ้นมา โดยเฉพาะพลังงาน feminine นะคะ พลังงาน feminine เนี่ยจะต้องเป็นพลังงานที่บวกให้กับพลังงาน masculine อ่ะ ถ้าเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าหากคุณมองว่าความสัมพันธ์คุณเป็น twin flame twin flame ไม่ได้หาง่ายๆ พลังงาน twin flame เนี่ย feminine เนี่ยจะต้องเป็นพลังงานบวกสูงมาก ไม่งั้นอ่ะ อ่า masculine จะเป็นในสิ่งที่คุณคิดนะคะ ถ้าคุณคิดไม่ดีกับคนนั้น เขาก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ ถ้าคุณคิดดีกับเขา มองเขาแบบในทางที่ positive มากๆ เขาจะเป็นแบบนั้นให้กับคุณ นี่คือพลังงานที่มันเชื่อมถึงกัน มันเป็นการดึงดูดซึ่งกันและกัน อ่า ถ้าบอกว่าไม่ใช่ twin flame ปุ๊บ ต่อให้ไม่ใช่อ่ะ มันเป็นพลังงาน soulmate ใช่ไหม คู่ของคุณ อย่างเงี้ย เอ่อ มันก็มีโอกาสที่มันจะสะท้อนแบบนั้นน่ะ ขนาดเราอยู่กับคนใกล้ตัวหรือว่าใครก็ตาม เขาคิดว่าเขา เราคิดว่าเขาเป็นแบบนั้นน่ะ เขาเป็นจริงๆนะ เพราะว่าความคิดเรามันส่งไปถึงเขาแล้ว แล้วเขาก็ปิดกั้นเราแล้ว เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้อัตโนมัติ ถามว่าสิ่งนี้ครูรู้แล้วครูยังเป็นอยู่ไหมในบางครั้งบางคนบางสิ่งบางอย่าง depends on who you are มันก็ยังเป็นอยู่นะ เออ แล้วเชื่อว่าใครหลายๆคนก็เป็นเหมือนกันนะคะ มันเป็นเหมือนพลังงานของคนคนหนึ่งกับพลังงานของอีกคนคนหนึ่งที่ เออ มันเชื่อมถึงกันได้นะคะ มันเป็นแค่นั้น แต่อย่างน้อยมันก็ต้องเป็นคนที่เรารู้จักอยู่แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เหมือนเล่าให้สู่กันฟังเนาะ ตรงไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ในคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เมื่อกี้นะคะก็ได้ดูคลิปจบไปแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวครูจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของครูเองนะคะ ก็คือ Venus Cosmetics Thailand นั่นเอง มีผลิตภัณฑ์อยู่ สอง ตัวนะคะณตอนนี้ก็คือ Light Matte Lipstick นะคะ นี่เลย มีทั้งหมด หก สีนะคะ เป็นสีของโทนดอกกุหลาบนะคะ Light Matte Lipstick เนี่ยจะเป็น Light Matte บางเบามากๆเลยนะคะ และเป็นเม็ดสีออร์แกนิกด้วย หรือว่า Organic Pigment นะคะ สี Organic Pigment เนี่ยเป็นสีที่ไม่ทำร้ายผิวหนังหรือว่าริมฝีปากนั่นเองนะคะ และลิปสติกของครูนะคะบำรุงไปด้วยวิตามิน อี และก็ oil หลากชนิดด้วยนะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สอบถามในเรื่องของสายมูการใช้ลิปสติกนะคะ สามารถสอบถามได้เลยว่าตัวเองเกิดวันอะไรใช้สีไหนนะคะ มีชาร์ตสีให้ดูด้วยนะคะ และเดือนอะไรสามารถบอกมาได้และถามได้นะคะ สามารถ blend สีได้ด้วยนะคะ สีเหล่านี้นะคะติดทนยาวนานแล้วก็กันน้ำได้ด้วยนะคะ บางเม็ดสีจะต้องใช้ oil ล้างนะคะ สีทนยาวนาน แปดถึงยี่สิบ ชั่วโมงนะคะ ถ้าเป็นเม็ดสีออร์แกนิกที่เป็นสีอ่อนหน่อยนะคะ จะทนประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงนะคะ ถ้าเป็นสีนี้นะคะ ราวๆ แปดถึงยี่สิบ ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะใช้ blend สียังไงนะคะ หรือว่าทาแบบทึบแบบปกตินี่เลยนะคะ ทาแบบนี้นะคะของครูเนี่ยคือทาแบบที่สองคือแบบทาแบบปกติไม่มีการ blend ใดๆทั้งสิ้นนะคะ คือสีศูนย์สามฮาลาลูยาค่ะ ออกแนวสีส้มนิดนึงนะคะ สีนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น sunscreen นะคะ sunscreen ตัวนี้นะก็คือ Gold Shine Sunscreen นะคะ ครีมกันแดดผิวหน้านะคะ ที่มีคอลลาเจนโมเลกุลเล็กด้วย คอลลาเจนที่มาจากพืชเห็ดหูหนูขาวที่นำเข้าจากเกาหลีนะคะ นี่คือ สวยมากเลย แพ็กเกจก็สวยค่ะ เป็นตราสัญลักษณ์ของดอกกุหลาบนั่นเองนะคะ ปิ๊งปิ๊ง สอบถามสั่งซื้อได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ